สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชม World Class Replay กันอีกแล้วนะวันนี้ผมเอา FV4005 มาให้ได้ชมกันนะครับซึ่งผู้เล่นชื่อว่าลูกิเซนไปนะครับลูกิ _เซนไป มาในรถ FV4005 TD จากอังกฤษที่นัดเดียวจอดนะ <laughs> นัดเดียวจอดเหมือนกันนะ อยู่ใน map highway หรือว่า map ทางหลวงนะครับ เกิดทางฝั่ง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 นะครับ มีจอนข้างละ 3 คัน มี arty ข้างละ 3 คัน มี SPG ข้างละ 3 คันนะ <laughs> ปืนใหญ่อัตราจรนั่นแหละนะ ลูกี้เซนไปนี่เขามากับเพื่อนนะ มากับ หมวด platoon นะ3คันเลยทีเดียวนะก็มี FV 4005 2 คัน แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Object 261ครับจอนจากโซเวียต ลูกี้เซนไป เข้ามาเล่นในเมืองครับ เพราะว่าไปมองแล้วไม่เห็นใครและอีกอย่างหนึ่งก็ LT เขามีกันข้างละคันนะก็จะเป็นข้างของลูกี้เซนไปก็จะเป็น T49 เขาก็ไปเล่น line A line B ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ด้านในก็เริ่มปะทะกันแล้วนะในเมือง ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่ลูกี้เซนไปเอา ลูกทองมา 15 นัดนะครับ แล้วก็ลูก AP 5 นัดนะครับ คันนี้ถ้าผมเล่นผมก็ไม่เอาลูก HE ธรรมดามานะ รู้สึกมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เพราะยังไงเล่นไปมันก็ เสียเงินอยู่แล้วนะ ก็เอาลูกทองมาเลยจัดหนักๆมาเลยครับ 15 นัดครับ มาครับออกมาแล้วฮะตั้งปืนรอตรงนี้แล้วฮะ รอเป้าหุบสักนิดนะฮะ เอ้าคันแรกมาแล้วครับ FV4005 เหมือนกันครับยิงเข้าหัวป้อมเข้าไปฮะแล้วไฟไหม้ด้วยเรียบร้อยครับได้มา1 kill ครับ damage ก็รับไปเต็มๆครับ 1,850 ครับรวมไฟไหม้ด้วยนะ โอ้ยิงปั๊บถอยครับถอยทันทีตรงนี้ครับมี STB1 เข้ามาล้วงนะฮะแต่ว่าลูกี้เซนไปยังโหลดอยู่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะน้องออกมาแล้วฮะเล็งครับเล็ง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 เรียบร้อยครับ2 kill ครับ2นัด2 kill ครับเปิดเกมมาแบบ สวยงามมากนะสวยงามจริงนะ2นัด2 kill ไปครับ โอ้โห2นัดนี่ 3,500 แล้ว <laughs> สะใจดีนะสะใจดี นี่เล่นในเมืองได้ครับสบายๆครับ ออกมายิงแล้วหายออกมายิงแล้วหายนะ ตรงนี้ครับโปเกโต้66 tier 9 Heavy Tank เดินผ่านๆแหมไม่ทันนะฮะเอาแต่ไฟติดเอาท้ายโพซัดเข้าไป770ครับ ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ครับ700ครับไม่ถึงพันไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อนครับ โหลดใหม่ครับโหลดนานๆแล้วก็ออกมาตั้งปืนรอใหม่ กลับมาที่เดิมครับ ไม่ที่เดิมนะฮะ ลุกคืบขึ้นไปเลยฮะ ขวามือครับมี M103 ครับ แต่ว่า เสียดายลูกกระสุนปืนจริงนะ damage เขาเอ้ยไม่ใช่ HP เขาเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะ <laughs> ยิงไปอ่ะได้ kill นะแต่ว่า damage จะได้น้อยหน่อย ก็เลือกไม่ได้ครับต้องเป็นไปตามสถานการณ์ครับด้านหน้าครับจาก last spot นี้เป็น Jagdpanzer E100นะ Yak E100นั่นแหละนะ แล้วก็โอ้โหโดนมา 1,000 นะ ลูกกี้ขอเน้นครับไปที่เพจล่างครับได้มาครับเท่าไหร่เอ่ยได้มา788นะไม่คุ้มเท่าไหร่ครับโดนพันได้700โอ้โหโดนเจ็บๆไปฮะ วกครับวกเพื่อที่จะแบบหาที่โหลดนะแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเสียเปรียบอยู่นะทีมเสียเปรียบนะเพราะว่าฝั่งนู้นเขามาถึงฐานแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ cap นะเหมือนเขาจะรวบนะเข้ามารวบในเมืองให้หมดเลยนะ ตรงนี้มี WT ครับ Waffen Tracker Up Panzer 4 แล้วก็มีผลปรีเข้ามาครับเป็น T54 Lightweight แต่ว่าโดนเพื่อนเก็บไปนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าทางขวานี่เป็น Leopard 1ครับ Leopard 1ครับกำลังจ่อจะออกไม่ออกแล้วก็ออกมาแล้วครับเรียบร้อยครับ 1,455 ครับกับอีก1 kill เป็น3 kill ครับแม่มันต้องอย่างนี้ครับสะใจครับนัดเดียวจอดครับตรงนี้ครับ WT ครับรอแป๊บหนึ่งฮะ โหลดอยู่ครับ WT ไม่ทันชะล่าใจด้วยนะไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าลูกี้อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกี้บอกรอก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวแล้วเพิ่งจะยิงไปด้วยนะครับ ลูกี้เรียบร้อยครับ เล็งครับแล้วก็เรียบร้อยครับ719ครับ4 kill ครับเอ้าดูไปดูมาตอนนี้เหลือลูกี้คนเดียวนะครับลูกี้เซนไปเหลือคนเดียว1-5ไปเมื่อกี้นี้เองนะเก็บ WT ไปนะตอนนี้เหลือ1-4แล้วจอลงด้วยครับสเปซโดนเข้ามา39เท่านั้นครับ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเหลือโอ้โหจอนลงรัวๆโอ้โหครบ3คันครับจอนครบ3คันแล้ว แต่ว่าอีกคันหนึ่งนี่จะเป็นสติฟฟัง 103-0 นะ tier 9นะ จากสวีเดนนะ จากลาสปอตนี่ น่าจะอยู่ฝั่งฐานเรานะครับลูกี้เซนไปเอาไงดีฮะ เอาคันนี้มาแบกนี่มัน ยากนะบอกเลยว่ายากนะ ยากจริงนะ ยิงทีหนึ่งนี่แบบ คือยิงทีหนึ่งนี่รอตายได้เลยอะเอาจริงนะ เพราะมันโหลดนานมากนะครับโหลดนานจริงนะ ลูกี้เซนไปไม่ไปไหนครับกะว่ารอตรงนี้แหละอยากได้ก็เข้ามาฮะ ไม่บุกครับ บุกลำบากแต่ถ้าเขาเข้ามาพร้อมๆกันนี่ก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะเอาเรื่องนะ เขายอมโดนคิวไป1คันอีกคันหนึ่งก็ยิงได้สบายเลยเอ้าแล้วก็มีคน cap นะก็จะเป็นสตีฟฟัง103นั่นแหละเขามา cap นะเขาไม่บุกขึ้นมานะครับตอนนี้ ลูกี้ก็เลยต้องไปครับ ไปดูซะหน่อยนะไป reset ด้วยนะฮะ ก็ค่อยๆเดินไปครับหลบทางขวาไปฮะฉีกขวาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เดินไปก็ต้องคิดไปครับว่าจะขึ้นทางไหนนะฮะ เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ไม่แน่ใจว่า ทันเวลาด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เร็วมากนะคันนี้นะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เสี่ยงด้วยเสี่ยงจะโดนนะ เสี่ยงจะโดนหลายคนเลยนะครับรอยิงอยู่นะครับจอนเจินก็แน่นอนเขาเล็งมาอยู่แล้วนะครับ ต้องเข้าไปให้ใกล้นะใกล้กว่านี้นะฮะถึงจะเห็นนะฮะ ซิฟฟัง 103-0 แต่จอน3คันนี้แน่นอนว่าเขาก็เล็งมารอที่ฐานแล้วฮะเล็งมารอแถวนี้อยู่แล้วนะครับ อันตรายนะอันตรายจริงเนี่ยแล้วก็ มองยากด้วยซิฟัง103นี่มองยากนะพลางดีต้องเข้าไปค่อนข้างใกล้ ต้องหาตำแหน่งที่หลบจอนได้ด้วยนะแล้วก็สามารถ reset ได้ด้วย4วิเท่านั้น3วิ2วิ1วิแล้วเห็นแล้วครับล็อกเป้าแล้วยิงครับทันไหมเอ่ย โอ้ทันด้วยนะ ทันด้วยครับโอ้โห โชคดีจริงๆครับ วินาทีสุดท้ายจริงๆครับ แล้วยิงโดนด้วยนะนัดเดียวอยู่เลยครับ 1,500 หันไป snap โดนด้วยได้ kill ด้วยนะครับ โอ้โหช็อตนี้สุดยอดครับ เอ้า 212A ครับ มาบีบตรงนี้เลยนะฮะมากดดันตรงนี้เลยแล้วโหลดใกล้เสร็จแล้วแต่ เหมือนเขาล่อได้นะเขาล่อให้จอนที่เหลือเนี่ยยิงได้นะครับแต่ว่าจอนที่เหลือเนี่ย เพิ่งจะยิงไปเหมือนกันนะ ลูกี้ไล่เลยครับล็อกเป้าแล้วยิงครับเรียบร้อยครับเก็บไป6 kill ครับ โอ้โห โดนกดดันอย่างหนักครับ มาหลบต่อตรงนี้ครับเพราะว่าเลือดตัวเองนี่เหลืออยู่500กว่าแล้วนะฮะแล้วก็ นั่นแล้ว1นัดครับลงแล้ว2นัดครบครับโดนมา65เท่านั้นครับ แล้วตัวเองนี่บางจ่อยเลยนะฮะโดนเข้ามาทีนึงนี่เต็มๆนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ 400-500 เนี่ย damage เนี่ย ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เขา ยิงไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้แบกยากมากฮะ แบกยากจริงๆนะเพราะมันโหลดนานนะนี่ต่อให้วิ่งเข้าไปนะฮะ2คันกับอาร์ตี้2คันนี้ก็ยังยากนะเพราะว่า หลังจากยิงไปแล้วเนี่ย มันโหลดนานมากนะฮะกว่าจะยิงอีกคันหนึ่งได้เนี่ยพอๆกับอาร์ตี้เลยนะครับพอๆกับจอนเขาเลยเนี่ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ตอนนี้ ลูกี้นี่แยกออกมาทางขวานะครับ เล่นระยะไกลอ้าวคิดถูกครับโอ้โหแต่เขามองเห็นด้วยนะฮะ เอ้ายังโดนนะยังโดนนะเป้ายังใหญ่อยู่ยังโดนนะ ถือว่าโชคดีแล้วอีกคันหนึ่งลงไปข้างหลังครับได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ แม่ สุดยอดครับมากับดวงด้วยนะ คือฝีมือก็ดีนะคิดดีฝีมือดีนะดวงก็ต้องดีด้วยนะ ตั้งแต่ lucky shot ที่ยิงซิฟฟัง103แล้วนะครับแล้วก็ช็อตเมื่อกี้นี่ก็ มีโอกาสที่จะไม่โดนสูงนะฮะสำหรับยิงเมื่อกี้นี้เลย M53/M55 นะ พอเป้านี่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะแล้วมันหุบช้าด้วยนะฮะ คราวนี้ 1-1 แล้วก็ยังมีโอกาสนะยังมีโอกาสที่จะโดนก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่า T92 นี่แรงเลยนะแรงแล้วก็ เราเนี่ยใช้เวลาเล็งเนี่ยนานเหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ้าไม่โดนนี่ก็ ต้องวัดกันอีกทีแล้วนะฮะ โอ้ลุ้นทุกช็อตนะลุ้นทุกช็อตจริงๆแต่ตอนนี้ยิงไปทั้งหมด7 kill แล้วนะครับ damage 9,600 นะฮะ 1-1 กับ T92 ครับตอนนี้ น่าจะอยู่ที่เดิมนะครับ K1 นะฮะ K1 นะแต่โผล่ขึ้นไปนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าพุ่มเยอะเหลือเกิน ยับออกไปก่อนครับ ยังไม่เห็นครับแล้วก็ไฟไม่ติดด้วยนะครับ ยับซ้ายไปทีหนึ่งครับ <laughs> ยับซ้ายไปทีหนึ่งมายับขวาต่อครับ อันนี้รถถังนะไม่ใช่มวยนะครับ แต่ต้องยับครับ ไม่ยับไม่ได้ครับโดนสวนกลับมีหนักเลยนะ แคปเลยครับ แคปจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มาแล้วครับ แล้วพุ่มเยอะซะเหลือเกิน พุ่มเยอะซะเหลือเกิน T92 อาจจะอยู่ในเมืองก็ได้นะ แต่ก็ลูกี้ตอนนี้เล่นแบบค่อนข้าง safe นะ play safe ไว้ก่อนนะครับ ยังคาดเดาว่าเขาอยู่เนี่ยครับตรงตำแหน่งที่มองอยู่นะครับ เดาว่าเป็นแบบนั้นนะ cap ไป 40% แล้วครับ ครับโผล่ข้างหลังนี่ฮาเลยนะ เอาเจอโอ้โหอยู่ตรงนี้ครับแล้ว อยู่ตั้งนานแล้วด้วยนะ มองไม่เห็นครับต่างคนต่างมองไม่เห็นแต่ตรงนี้ครับเห็นครับมีรูครับเรียบร้อยครับ T92 ไม่รู้ครับตรงนี้มีช่องอยู่ก็เรียบร้อยไปครับ8 kill ครับ damage ขึ้นหลักหมื่นเลยฮะ มาดูผลงานของลุกกี้เซนไปกันนะครับนี่ชื่อในเกมนะลุกกี้ _เซนไปนะครับก็ M แตกไปครับได้เงินมา 101,000นะครับค่าประสบการณ์ 5,200 แล้วพันธบัตรอีก 7 ใบนะครับแต่ได้เหรียญ เยอะมากนะ Leslie Water โคลบานอฟดูมิสทรู Defender นะครับ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะครับยิงไปเยอะมากครับยิงไปทั้งหมด 1184 นะครับ damage ส่วน kill เนี่ยก็8 kill เลยนะแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบ 1,614 นะครับสูงมากเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้แบกยากมากนะฮะทำได้ขนาดนี้สุดยอดนะฮะ ยิงไป 10 นัดเข้าเป้า 10 นัดเลยแต่ว่าเจาะเกราะ 8 นะครับ damage 1184 อย่างที่บอกนะก็มี assist อีก 577 บัญชีพรีเมียมนะฮะหักค่าซ่อมไป 16,000 นะค่ากระสุน 68,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 80,000 เลยทีเดียวเพราะว่าเขาใช้เป็นชุดซ่อมชุดใหญ่พยาบาลใหญ่อะไรทั้งหมดแบบชุดใหญ่หมดเลยนะครับก็ หักค่ายุทธปัจจัยเยอะหน่อยนะ 80,000 เลยทีเดียวนะครับก็ติดลบครับงานนี้ 48,000 ครับแต่ว่าเป็นเกมที่มันมากครับมันจริงนะคือปกติคันนี้ยิงทีนึง ก็สะใจอยู่แล้วก็มันอยู่แล้วนะแต่ว่าเอามาแบกเนี่ยคือไม่เคยเห็นนะเอามาแบกได้ขนาดนี้นะ ได้เหรียญโคโลบานอฟเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะ <laughs> เล่นยากจริงนะเพราะมันโหลดนานมากๆนะแต่ว่าสุดยอดนะสุดยอดมากๆสำหรับลูกี้เซนไปนะก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ให้ Nicky TV รบกวนกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ